พี่โอเองกับเอื้องรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้มีโอกาสเอางานมานำเสนอให้ทางเบเกอรี่ผ่านทางเอื้องแล้วก็ได้เข้ามานั่ง present งานเหล่านั้นให้กับสุกี้ฟังนั่นเป็น point แรกเป็นประตูบานแรกที่เปิดรับพี่โอเข้ามา มันคือชีวิตนะครับดนตรีมันคือชีวิตนะครับมันคือชีวิตของตัวเราแล้วตัวเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่ 17-18 ก็เริ่มเล่นดนตรีหาเงินแล้วก็ได้มีโอกาสไปเล่นดนตรีอยู่ในร้านที่เขาส่งเสริมให้เราเป็นตัวของตัวเองมันก็เลยยิ่งทำให้เราบ้าระห่ำเดินในสิ่งที่เราเป็นแบบนี้มาตลอดสิ่งที่เราเล่นสิ่งที่เราทำอาจจะมีคนสนใจและฟังเราแค่ส่วนหนึ่งแต่มันกลับกล่อมให้เราเกิดความรู้สึกดีและภูมิใจกับแค่ตรงนั้นเราไม่ต้องการ mass เราไม่ต้องการ popular แต่เราต้องการที่จะให้คนเข้าใจว่าเรากำลังสื่อสารอะไร มันก็เลยยิ่งนำพาให้ตัวเองชอบ ที่จะเขียนในลักษณะแบบที่ตัวเองถนัดต่อไป เล่นดนตรีในลักษณะที่ตัวเองถนัดต่อไป